สวัสดีครับ ผมขอสาธิตการใช้งานอุปกรณ์ Assisted Pull-up Dip สำหรับปีกหรือว่าหลังส่วนบน หน้าอก และก็หน้าท้องส่วนล่าง อุปกรณ์ Assisted Pull-up Dip ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับ Pull-up Leg Raise ที่จะเห็นกันทั่วไปตัวสูงๆแบบนี้ แต่แตกต่างกันที่ว่าเนื่องจากเป็นอุปกรณ์ Body Weight ซึ่งหมายความว่าเราจะต้องยกน้ำหนักตัวเอง อุปกรณ์ตัวนี้จะมีตัวช่วยที่จะลดน้ำหนักของเราให้น้อยลงเพื่อการเล่นที่สมบูรณ์มากขึ้น ก็คือสามารถที่จะเล่นได้เต็มระยะกล้ามเนื้อ และก็ถูกฟอร์มคำว่า plate-load ก็หมายความว่า เราจะใช้แผ่นน้ำหนักที่ใช้กับบาร์เบลทั่วๆไปเอามาเป็นตัวต้าน แต่ในกรณีนี้จะแตกต่างกับอุปกรณ์ plate-load หรือ pin load ทั่วๆไปนิดนึงก็คือว่าอุปกรณ์ plate-load หรือ pin load ทั่วไปนั้นเนี่ยเวลาเราเพิ่มน้ำหนัก มันจะเพิ่มความยากของการเล่น แต่ว่าอุปกรณ์ Assisted Pull-up Dip ตัวนี้เนี่ยการเพิ่มน้ำหนักจะทำให้การเล่นของเราเนี่ยง่ายลงเพราะจะเป็นการถ่วงน้ำหนักตัวเราที่เล่นอยู่ให้น้อยลง ซึ่งเราจะเห็นก็จากการสาธิตนะครับ เราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ เริ่มจากท่าดิฟก่อน ซึ่งก็จะได้หน้าอกอาจจะกินอกล่างนิดนึง จะได้ไหล่แล้วก็ได้หลังแขน ซึ่งถ้าดิฟปกติแล้วเนี่ยก็จะยากพอสมควร เพราะว่าเราต้องยกน้ำหนักตัวเราอยู่กับแขนสองข้าง แต่การมีตัวช่วยนี่นะเราสามารถที่จะคุกเข่าบนเบาะ แล้วก็เล่นท่าปกติเลย จะเห็นว่าเราสามารถที่จะเล่นท่านี้ได้ง่ายขึ้น เล่นได้เต็มระยะกล้ามเนื้อ แล้วก็ถูกฟอร์ม เพราะมีน้ำหนักต้านอยู่ ซึ่งถ้าไม่มีเราก็ต้องยกน้ำหนักตัวเองเสร็จไปแล้วถ้าดิฟนะฮะก็จะได้รู้สึกว่าอกร้อนขึ้นมาเลย โอเค เราจะมาลองกันต่อนะครับ ถ้า pull up ซึ่งมีทั้งจับกว้างแล้วก็จับแคบ ก็จะได้ปีก จับกว้างก็จะได้ปีกส่วนกว้างตัว V จับแคบก็จะได้ความหนา โอเค เราจะเล่นท่า wide grip แล้วกันนะครับ ปีนขึ้นมา แล้วก็คุกเข่าจับแฮนด์ แล้วปล่อยน้ำหนักตัวลงมา แล้วก็เล่นไป ซึ่งท่า pull up เนี่ยเป็นท่าที่ค่อนข้างจะยากนะฮะ แต่ว่าก็เป็นท่าครูเลยสำหรับการที่จะได้ ร่างเป็นตัว V หรือว่าหลังที่กว้าง อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมสำหรับมือใหม่ ซึ่งต้องการที่จะเล่น pull up ให้ได้ แต่ว่ายังแรงไม่ถึง เพราะว่ามือใหม่ก็จะเริ่มท่าปีกเนี่ยจากการเล่นท่า lat pull down จากอุปกรณ์เนี่ยนะฮะ ซึ่งเราจะจับ แฮนด์ ที่โยงกับสลิงแล้วก็ดึงลงมา เราจะถึงจุดหนึ่งซึ่งเราอยากจะมาเปลี่ยนมาเล่นท่า pull up บ้าง แต่ว่าแรงยังไม่ถึง อุปกรณ์ตัวนี้ช่วยได้ครับ โดยการที่จะใส่น้ำหนัก ช่วยไว้เยอะๆหน่อย เพื่อให้เราเล่นได้ เต็มระยะกล้ามเนื้อแล้วก็ถูกฟอร์ม แล้วก็ตามระยะเวลานะอาจจะเป็นวันหรือสัปดาห์หรือเดือน หรือครึ่งปีก็แล้วแต่นะครับ ค่อยๆลดน้ำหนักลงมา ทำให้กล้ามเนื้อของเราพัฒนาการมากขึ้นเนี่ยทำให้เราเล่นได้โดยที่ไม่ต้องมีตัวช่วยมากนัก แล้วจะถึงวันหนึ่งที่เราจะไม่ต้องใช้ตัว น้ำหนักช่วยเลย อุปกรณ์ pull up dip ตัวนี้ก็ส่วนตัวแล้วผมจะชอบมากนะฮะ เพราะว่าบ่อยครั้งเนี่ยนะฮะ ซึ่งเราอาจจะเหนื่อยๆเหนื่อยๆไม่ สามารถที่จะเล่นโปรแกรมเต็มได้ นะแต่ไม่ได้อู้นะครับ ยังเล่นอยู่นะฮะ หรือในกรณีที่ว่าเรามาถึง fitness center เนี่ยนะฮะ มีเวลาเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ไม่สามารถเล่นโปรแกรมเต็มได้ ผมจะเล่นท่า pull up สัก 4-5 เซต ซึ่งอาจจะเฉลี่ยระหว่าง wide grip แล้วก็ narrow grip ถัวกันไป แล้วอาจจะมาเล่น dip อีกสัก 4-5 เซต ซึ่งเล่นเท่านี้นะครับไอ้กล้ามเนื้อส่วนบนก็ตึงแล้ว ก็ดีกว่าไม่มายิมเลย หรือว่าดีกว่าไม่เล่นเลย ถือโอกาสอู้ไปเลย โอเคท่าสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเลยคือท่า leg raise ซึ่งเรา จะใช้เบาะตัวนี้ในการที่จะเล่นหน้าท้องส่วนล่าง เราต้องเอาน้ำหนักออกก่อนนะครับ แล้วก็มา ขึ้นเบาะ เราก็จะพัก ปลายแขนไว้อยู่บนเบาะ มือจับแฮนด์เราก็ทิ้งน้ำหนักลงไป แล้วก็ยกหัวเข่าขึ้น เราจะไม่ได้แกว่งนะ เราจะใช้แรงหน้าท้องเนี่ยยกหัวเข่าขึ้น ลงไปสุดแล้วก็ยกหัวเข่าขึ้น ซึ่งถ้าเราพัฒนาการมากขึ้นแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้เอียด ขาไปเลย เป็นต้น ท่านี้ก็จะได้หน้าท้องส่วนล่างซึ่งเวลาเราจะเล่นซิทอัพ หรือว่า ab crunch จะลงไปไม่ถึง ตัวนี้ก็จะช่วยให้หน้าท้องส่วนล่างเนี่ยนะฮะกระชับและตึงขึ้นก็ ถ้ามีคำถามหรือคอมเมนต์ก็ถามหรือคอมเมนต์เข้ามานะครับ และขอบพระคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ